เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังเมื่อรังน้ำมูล
มาแล้วครับตัวสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม เลขสองครับหนึ่งสอง
เลขมือเราตาย
ฮะ
อายุแม่ฮันนี่ตายยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปีเลย
จ้ะนี่ไง
เออ
ค่ะแม่นี่เสียชีวิตยี่สิบเอ็ดดูได้
ครับผม
นี่เห็นให้ตัวนี้จริงๆวันนี้ก็เลขวันเสียวันเกิดวันนี้ให้มือตาย
อืม
อ่ะจริงนะปาฏิหาริย์มีจริงบอกแล้ว
ครับผม
วันเสียชีวิตแม่ฮันนี่นะนี่
ครับผม
จ้ะตรงๆเลยนะเนี่ย
ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมพอกับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับท่านผู้ชมครับงวดก่อนเรามาขอกับแม่นอมนะครับผมกับมี เอฟ ซี เพิ่น ได้โชคได้ลาภนำแม่นอมนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับผมก็จะมาขอต่องวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผมท่านผู้ชมครับวันนี้แม่นอม ทาสีให้บ้านหลังใหม่ของแม่ฮันนี่ศรีอีสานด้วยนะครับท่านผู้ชมครับสวยงามนะครับผมวันนี้สงสัยจะได้โชคใหญ่นะครับท่านผู้ชมครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับแม่นอมที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเขาไปหาแม่นอมอยู่ด้านในครับผมท่านผู้ชมครับไปไปนั่งกันครับ สวัสดีครับสวัสดีแม่นอมครับผม
สวัสดีจ้าสวัสดีนะคะ
ขออนุญาต โอเคครับ
จ้า
ครับผม
ยินดีต้อนรับทุกคนเด้อจ้าเด้อเอฟซี
ครับ
ของ
บ่าวศักดิ์คักอโรด
บ่าวศักดิ์คณโรจน์จ้า
ครับผม
นั่นแหละเพิ่นก็มามีมีน้ำแดงน้ำเปล่าพวงมาลัยมาไหว้สักการะบูชาปกตินะคะมีน้ำเปล่าน้ำแดงพวงมาลัยมาไหว้แม่ฮันนี่ศรีสาร
ครับผม ครับ อืม ครับ
สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารแม่เอ้ยเมื่อนี้เพิ่นมาขอเปิดที่เปิดทางเปิดโชคเปิดลาภให้เพิ่นได้แต่สิ่งดีๆเพราะว่าเพิ่นอยากอยากขอให้ ทุกคนมีโชคมีลาภสิได้ติดตามเพิ่นเยอะๆเนาะแม่เนาะ เอฟ ซี เพิ่นยังมีความหวังให้มาขอกับแม่ฮันนี่ศรีสารวันที่สิบหกตุลาคมยังมีความหวังตรงนี้วันที่หนึ่งตุลาคมก็ผ่านไปแล้ว
ครับ ครับ
แม่ผัดให้สองสอง
ครับ
มันที่ออกก็บอกแม่ฮันนี่เอ้ยแม่เอ้ยให้เด้อเลขที่แม่ไปบอกลูกนะสองสองลูกก็บอกทุกคนบอกทุกคนว่าซื้อสองสองเด้อก็สองหกหกสอง แล้วบัดนี้แม่เพิ่นก็ให้ลูกอยู่หกใบเนาะหกหก
ครับ
ลอตเตอรี่ก็ลูกก็ดีใจที่แม่ให้ทุกงวด
อืม ครับ
แต่ลูกก็ได้แบบเงินก้อนใหญ่ๆอ่ะเพราะว่าสิจัดงานวันเกิดให้แม่ฮันนี่ศรีสาร
อื
ก็เลยว่ากับแม่นี่แม่แม่ไปแสดงคอนเสิร์ตจากไสมาเนาะแม่คือนอนรับบ่ยิบลูกเลขศูนย์ไปข้างหน้าให้ลูกแน่ถ้าสองสองทุกคนก็ถูกหลาย
ครับ เออ ครับ
จ้ะก็บอกกับเพื่อนงวดนี้ก็ให้ได้อีกเด้อแม่เด้อไปบอกลูกอีกงวดนี้ ตุลาคมนะแม่เนี้ยวันที่ยี่สิบสองตุลาเพราะว่าลูกก็จะทำบุญและทำทานให้ทุกคน ทุกดวงดวงวิญญาณตรงนี้นะคะขอได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยนะแม่เด้อ
ครับ
จ้ะ
สาธุนะครับ อ่ะ
อืมดอกไม้สวยๆกระดอกไม้อันนี้ก็บอกคนนี้ว่า
ครับผม
เพราะว่าถ้าได้เงินก้อนใหญ่มากับซื้อดอกไม้นี่ห้าสิบเก้าพวงจะมาใส่ให้มันเต็มตรงศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานจะบูรณะให้มันสวยๆงามสมกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานเนาะวันเกิดเพิ่นจะมาใส่สวยๆงามๆ
ครับ อืม ครับ อืม
เมื่อวานก็ทาสีแล้วก็ทาตกแต่งนี่ทาสี
โอ้ทาสี ศาลหลังใหม่โอ้ทาสีบ้านให้ใหม่ด้วย
จ้านี่ไง จะทาสีใหม่เมื่อวานก็ไปซื้อสีมาสีแดงสีนี่แหละตกแต่งให้มีแต่ความดีๆสวยๆงามให้เป็นแบบ
ครับผม อืม ครับ
ทุกคนก็อยากได้แต่สิ่งดีอยากได้เลขสามตัวตรงๆก็อยากได้รางวัลใหญ่นะวันที่สิบหก
ครับ
ตุลาคมนี้
ครับ
ขอให้แม่ให้โชคให้ลาภเด้อแม่เอ้ยถ้าดวงวิญญาณแม่ตรงนี้กับสาครสอนรักแม่ฮันนี่ศรีอีสานเจ้าที่อยู่ตรงนี้เปิดทิศเปิดทางให้ลูกด้วยงวดเมื่อกี้นี่ก็ได้ตรงอยู่นะเนาะลูกก็จับได้ตรงอยู่ก็ได้หก สองศูนย์วันที่น้องเพื่อนที่อยู่โรงพยาบาลให้มาขอเพื่อนว่าโอ้เสียดายคือสิเฮงทุกคนเนาะก็ยิ้มอยู่แม่ฮันนี่มันก็ยิ้ม
ครับ อืม
วันนี้ก็จะขอโชคลาภอีกนะคะวันนี้จะขอ ให้เอาด้านไหนเนาะธูปตรงนั้นก็อยู่ตรงนั้น
ครับ
จ้ะ
ตรงนั้นก็ได้
มีธูป
ครับผม
จ้ะ
ขอโชคกับธูปด้วยกับปิงปองด้วยเนาะแม่เนาะ
ค่ะแล้วแต่นะจ๊ะ
ขอบนล่างเลย
จ้ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะจุดธูปก่อน
ครับผม ของรางวัลใหญ่เลยเด้อแม่เด้องวดนี้นะครับผมก่อนถึงวันเกิดของแม่เนาะ
จ้ะได้ได้ได้ เพราะว่าอัน วันเกิดของแม่เด้
ครับ
ถ้า ทุกสิ่งทุกอย่างทำอะไรก็ต้องใช้เงินเนาะ
ครับ
ก็อยากได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆก็บอกคนอยู่ว่าถึงจะได้ใดลูกก็ต้องเฮ็ดเฮ็ดทุกปีแต่ปีนี้อยากจัดใหญ่แน่
ครับ
จ้า
แต่ปีนี้จะพาน้องนาเดียมาด้วยนะครับ
จ้าพอดีตรงกับวันอาทิตย์
มาร้องถวาย ครับผมร้องถวายเสียง
คนจะมาเยอะอยู่นะ
ให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับท่านผู้ชม
ตรงกับวันอาทิตย์
น้องปิดเรียนพอดี ปิดเทอมพอดี
จ้า
ครับผมครับทุกท่านที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอสสักคักอโรดด้วยกันแล้วกันนะครับ วันนี้เราจะมาขอต่องวด
จ้าบอสักครับ
นะครับผมประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนจะถึงวันงานวันที่ ยี่สิบสอง ตุลานะครับผมเป็นวันที่สำคัญนะครับ ครับผมครับ
เอาบัดนี้ สาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ ปู่ดำคุณยายปากแดงแม่ฮันนี่ศรีสารแม่เอ้ยเปิดโชคเปิดลาภ เปิดแต่สิ่งดีๆให้เนาะให้ได้สามตัวตรงๆเด้อแม่เด้อเขียนให้สามตัวตรงๆชัดๆสวยๆงามๆเพราะว่าลูกก็ให้ทุกคนที่ดูตรงนี้ก็ขอให้เพิ่นได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆปังๆเฮงๆรวยเด้อแม่เด้อก็ขอขอขอตรงนี้ ขอตรงนี้แล้วก็ขอตรงนี้ตรงนี้ให้ได้สามตัวตรงนี้เป็นเลขสองตัวนะแม่เนาะ
ครับ
แม่เอ้ยมื้อนี้ลูกก็มาสิมาขับขานร้องเพลงให้แม่ฟังแม่สิได้ใจดีว่าให้ลูกได้โชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆเนาะแม่เนาะแม่ฮันนี่คนสวยราชินีลูกทุ่งแม่ฮันนี่ศรีสารชื่อจริงชื่อยุพินเหมวิจิตรจังใดจังใดก็มีแต่สิ่งดีๆลูกก็ตั้งจิตตั้งใจสิเฮ็ดให้มันดีที่สุดงานมันเกิดแม่ฮันนี่ศรีสารมีนักร้องเพื่อนจะมาช่วยมารับร้องหรือน้องคนไหนมาร้องก็มีสินน้ำใจเพื่อนนะแม่นะให้ร้อยสองร้อยก็คือเป็นน้ำใจที่ดีเนาะแม่เนาะ แม่เอ้ยให้สมองลูกลื่นไหลแนะเพื่อลูกจะร้องเพลงเพลงอย่างก็ได้ที่แม่จะให้ลูกร้อง
อืม ท่านผู้ชมครับเป็นการสื่อจิตนะครับท่านผู้ชม
เสียงทวงสัญญาที่ดังแว่วมาจากสาวอุบล ถึงคนที่ลืมความหลังเมื่อรังน้ำมูล หากบ่จริง ทิ้งสาวให้ว้าวุ่น น้ำใจช่างเปลี่ยนเวียนหมุนบ่ลืมสัญญาเมื่อคราวก่อนนั้น สัญญาฟังมูลฤดูดอกคูณบานเหลืองตะการ สายทานแม่มูลไหลหลังดังชาวอีสาน รอยร่องเรือ สุขเรือสัญญาหักมันบ่นึกว่าจะเปลี่ยนพันสิ้นแล้วความฝันแห่งลำน้ำมูล
ฮักบ่ทิ้งพ่อทิ้งลืมง่าย น้ำมูลใส แต่น้ำใจฮักคุณ นี่ละหนอ ใจพ่อคุณ เปลี่ยนเวียนวน ลวงหลอกสาว ลืมแล้วหรือยังเสียงเพลงแววดังสะกิดเตือนใจ คราวไกลแม่มูลจำได้ มูลหน้าหนาว สาวสู้ทน น้องคนรักคอยข่าว ฝนราเริ่มแล้วลมหนาวพี่คงลืมสาวอุบลแล้วน้อง แม่เอ้ยสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทาง
สาธุ
องค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้จงเปิดที่เปิดทางให้เพื่อนด้วยขอได้แต่สิ่งดีมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยเด้อแม่เด้อ ลูกอยู่ตรงนี้ถึงลูกจะได้รางวัลใหญ่ๆโตๆลูกจะไม่ทิ้งตรงนี้ไปไหนลูกจะทำแต่สิ่งดีๆให้แม่ฮันนี่ศรีอีสานให้คนกราบไหว้ให้เจิดจรัสสมศักดิ์ศรีของราชินีลูกทุ่งหมอลำให้ได้สามตัวตรงๆนะแม่เด้อปังๆนะแม่นะ
ครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้ก็เป็นต้นเงินต้นทองบอกครับแม่
อ่า จ้ะต้นเงินต้นทองต้นเศรษฐีแล้วเนี่ยต้นเศรษฐี
อ๋อต้นเศรษฐีตัวแรกโอ้ยขอคามือเลขอะไรเลขหกบ่
จ้ะ จ้ะ แป๊บนึงนะ
น่าจะเป็นเลขหก
เปิดที่เปิดทางนะ
ครับผมครับอ่ะ
เปิดเลยวันนี้เปิดเลยแม่ เปิดเลยนะจ๊ะ
เปิดแน่นะครับผม
อ่าได้กินได้อยากทุกคนเด้อจ้ะเด้อสาธุสาธุเจ้าที่เจ้าทางองค์พระแม่ธรณีสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้เปิดทิศเปิดทางให้ได้ก้อนใหญ่ๆนะจ๊ะโตๆนะจ๊ะแม่
ครับท่านผู้ชมนะครับคุณแม่ก็ขอจุดธูปแล้วตอนนี้เรามาขอสองตัว
อ่าวันนี้ อ่า สองตัวตรงนี้นะในไหไหแม่ฮันนี่สีสารไหมันคืองวดเมื่อกี้เด้อแม่พอยิบขึ้นมาแม่ใส่ตัวไหนมันก็กระเด็นลงมานะที่หยิบกับน้องน้องกุมารทองนะลูกกำลังค้นตรงนี้ดีเลขสองเลขศูนย์มันกระเด็นลงมาก่อนแล้วนี่น้องกุมารทองก็จับได้ศูนย์แล้วก็สองสองหน้าก็เริ่ม
เลขล่าง นะครับผม อ่า อืม อืม
มักแต่สองสองก็เลยบอกว่า ศูนย์แม่กับปัดลงให้อยู่เนาะตกลงปั้งลงมาเลย วันนี้ขอนะจ๊ะแม่ขอโชคลาภก้อนใหญ่ๆโตๆนะจ๊ะขอให้เฮงๆรวยๆปังๆนะแม่นะแม่เอ้ยแม่ใส่ตัวใดกับแม่ดวงจิตดวงใจจับเด้อให้แม่เอามือลูกเหรอจับยึดตัวใดก็ให้ได้ตัวนั้นเด้อแม่เด้อเลขล่างนะคะแม่ล่างนะคะ
เย็น เย็น อ้าว
หนึ่ง
ได้เลขหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับหนึ่งแล้วนะครับ
จ้ะหนึ่งนะจ๊ะ จ้ะหนึ่งเอาวางตรงนี้นะ
โอเคครับ ครับผม
เลขต่อไปแม่เอ้ยสาธุสาธุสาธุ ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยถ้าดวงวิญญาณแม่ตรงนี้แม่ดลจิตดลใจเด้อจ้ะแม่เด้อขอให้ได้สองตัวตรงๆนะแม่นะ
อ่ะ มาแล้วครับผมตัวสุดท้ายนะครับท่านผู้ชม เป็นเลขสองครับ
เลขมือเราตาย
หนึ่งสอง ฮะ
อายุแม่ฮันนี่ตายยี่สิบเอ็ดปี
ยี่สิบเอ็ดปีเลยบ่
จ้ะนี่ไง
เออ
อ่ะแม่นี่เสียชีวิตยี่สิบเอ็ดดูได้
ครับผม
นี่เห็นให้ตัวนี้จริงๆเมื่อกี้ก็เลขวันเสียวันเกิดวันนี้ให้มือตาย
อืม
อ่ะจริงนะปาฏิหาริย์มีจริงบอกแล้ว
อืม ครับผม
วันเสียชีวิตแม่ฮันนี่ได้เนี่ย
โอ้ ครับผม
จ้ะตรงๆเลยนะเนี่ย
ครับผม อ่าขนลุกเลยครับท่านผู้ชมครับ
เสียงฟ้าผ่าเปียง ผ่าเปียงผ่าเปียงผ่าเปียงข้างเทียงนาน้อยคนคอยมองเก่า มองที่เฮามานั่งวันเมาเข้าหอวิวา เฮงเฮงเด้อแม่เด้อขอให้ได้แต่สิ่งดีๆมั่งมีสีสุขแม่ปรากฏให้เห็นแล้วนะคะงวดเมื่อกี้นี่ก็ปังปังมันเสียอย่างเดียวก็มีแต่เลขศูนย์มาตัดเนาะถ้างั้นก็เลขวันเกิดแม่ฮันนี่สีสารสองสองเข้านี่งวดนี้ก็ให้ตัวนี้ปังปังสวยๆงามๆด้วยนะ
อืม ครับ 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 อืม
เกิดเสียชีวิตอายุ ยี่สิบเอ็ดปีเกิดวันที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบเอ็ดปี ครับ
ตุลาคมเสียชีวิตวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ นะ
อ๋อ
แม่ให้ตัวนี้จริงๆนะจ้ะ
ครับผม
นั่นล่ะปังๆเด้อแต่ละคนรวยๆเลยรวยๆเลยนะแม่นะ
สุดยอดเลยครับผมท่านผู้ชม ครับ
จ้ะทุกคน
อืมสาธุ
ขอให้เฮงๆรวยๆนะแม่เด้อทุกคนขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆเพื่อนจะได้มาจัดงานวันเกิดนำกันนะแม่เพราะว่าวันที่สิบหกก่อนวันที่ยี่สิบสองอยู่แล้วพอรับกิโลตรงนั้นก็จะเอาขึ้นอยู่แล้ววันที่ยี่สิบสองตุลาคมนะแม่นะขอให้เลขสองหกด้วยตรงนั้นขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆนะแม่นะขอให้ได้แต่สิ่งดีๆเด้อสาธุให้คนติดตามเพื่อนหลายๆเด้อ
ครับ อืม สา ธุ ครับผม
บ่าวซักคัทโรดจ้ะให้มีคนกดใช้กดแลเยอะๆปังๆนะคะ
คักอโรดครับผม สาธุ อ่ะ นะครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้เรามาลุ้นเลขธูปกันนะครับผมเมื่อกี้จับปิงปองได้แล้วนะครับผม
อายุห้าสิบสองแต่ว่าวันที่ยี่สิบสองห้าสิบสามตอนนี้ห้าสิบสองอยู่แต่ถ้าเริ่มไปจากวันที่ยี่สิบสองก็ห้าสิบห้าสิบสาม
อืม ตอนนี้เลขธูปได้แล้วนะครับผมหกแล้วนะครับหกมาแล้วนะครับ
อ่าใช่
ท่านผู้ชมเดี๋ยวรอเลขธูปนะครับผมสักครู่นะครับ นี่บรรยากาศนะครับผมที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับท่านผู้ชมครับ แม่นอมได้พาทีมงานทาสีบ้าน ศาลหลังใหม่ให้กับแม่ฮันนี่ศรีอีสานได้สวยงามมากเลยนะครับท่านผู้ชมครับก่อนจะถึงวันเกิดของแม่นะครับผมวันที่ยี่สิบสอง นะครับท่านผู้ชมครับก็ ทาสีเตรียมไว้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรารอเลขธูปกันนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอเลขธูปนะครับ ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานเขาตั้งอยู่ถนน ศรีสะเกษอุบลนะครับท่านผู้ชมครับขาเข้าเมืองจังหวัดศรีสะเกษจะอยู่ซ้ายมือนะครับ ขาออกจากจังหวัดศรีสะเกษจะอยู่ขวามือ นะครับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นเลยนะครับบนถนนเส้นนี้นะครับ ก็จะมีพวงมาลัยมีชุดสวยๆไว้ให้เป็นชุดเครื่องเซ่นไหว้นะครับผมของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับไว้บริการทุกท่านที่มากราบไหว้ขอพร นะครับผมขอหน้าที่การงานกับแม่ฮันนี่ศรีอีสานขอโชคขอลาภนะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมช่องบ่าวศักดิ์คักอโรจน์นะครับผมขอเป็นสื่อกลางในการเผยแพร่ นะครับผมให้แม่ได้ อันนี้นะครับผมได้ ชม ได้เห็นกันนะครับว่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานเป็นยังไงนะครับท่านผู้ชมครับ เลขปิงปองสวยงามเลยครับท่านผู้ชม ยี่สิบเอ็ดปี เป๊ะเลย
อายุสองห้าสาม
อืม
เขาก็ อายุเก่ากับอายุใหม่
อ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวรอเลขธูปนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นด้วยกันนะครับ โอ้ทาสีบานใหม่อย่างงามเลยครับท่านผู้ชมครับ ครับผมครับก็มีผู้คนมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้หกสามมาแล้วนะครับท่านผู้ชมน่าจะเป็นเลขสามนะครับตัวที่สองนะครับ หกสามหกสามมาแล้ว อ่ะเดี๋ยวรอตัวเลขนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวรอตัวเลขอีกหนึ่งตัว นะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ ผมเดี๋ยวเรามาลุ้นตัวเลขตัวสุดท้ายนะครับว่าจะเป็นตัวอะไรนะครับท่านผู้ชม นะครับมาดูด้วยกันชัดๆเลยนะครับ ตัวอะไรน้อนี่
โอ้มาแรง
ตัวที่สามเป็นเลขอย่างน้อนี่เนาะ ตัวที่สามจะเป็นเลขอะไรครับผมท่านผู้ชม เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ ปาฏิหาริย์จะมีจริงหรือเปล่าครับตัวที่สามจะมาไม่มาครับ มาไม่เอ่ยมาไม่เอ่ย ครับผมก็ท่านผู้ชมครับผม
ตรงกับเลขมันแกตายพูดขึ้นมาก็ดีใจ
คุณแม่
ดีใจที่สุด
นอมเป็นคนจุดธูปขอโชคขอลาภนะครับขอสามตัวได้สองตัวนะครับ เพราะว่าตัวที่สามไม่มีแล้วนะครับผมท่านผู้ชมครับ หมดแล้วนะครับ เป็นหกสามนะครับผม ตัวที่สามไม่ชัดเจนแสดงว่าแม่ไม่ให้นะครับผมท่านผู้ชม
คนอยู่ประเทศเนี่ย เขาบริยูบันเขาอยู่ต่างประเทศเลย
แม่ครับสรุปแล้วได้สองตัว
จ้ะ
แม่แม่ฮันนี่ให้สองตัวเนาะ ครับผมก็เอาตามนั้นนะครับเป็นหกสาม ครับผม <laughs> ได้หกสามแล้วก็ สองหนึ่งหนึ่งสองนะครับท่านผู้ชมครับเลขสองหนึ่งนี้เป็นเลข
วันเสียชีวิตแม่ฮันนี่ศรีอีสานจ้ะ
วันเสียชีวิตของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมท่านผู้ชม
สามหกอ่ะมีบอกคนคนบอกคนก็ได้คนลงหกสองก็ได้สามหกหกสาม้เนาะตามภาษาบ้านเรา
อืม โอ ครับผม ครับผมครับ
เพิ่นก็ให้สวยนะนี่จ้ะ
ครับผม
เฮงๆรวยๆเด้อสวยมากยังไงเลขสวยมาก
ครับผมครับ
จ้ะ
ครบรอบห้าสิบสองปีนะครับผมห้าสิบสามปีย่างย่างย่างห้าสิบสามปีนะครับท่านผู้ชมครับ
ย่างย่างห้าสิบสาม
ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผมคุณแม่นอมนะครับ
สามหาสามหก
อ่ะท่านผู้ชมก็ดูเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคมขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภกับแม่นอมนะครับผมที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับสาธุขอขอให้ทุกท่านมีโชคมีลาภด้วยกันเด้อครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดด้วยกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ อ่ะนะครับผมได้จะได้ล่าแม่ฮันนี่ศรีอีสานแล้วนะครับผมจะได้เดินทางต่อนะครับขอให้คุณแม่ปกปักรักษาลูกหลานเดินทางปลอดภัยเด้อนะครับผมไปทุกเส้นทางไปหมดได้กับฝากช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังคนศรีสะเกษ ลูกหลานศรีสะเกษน้ำกันเนี่ยแหละนะครับผม เฮงๆปังๆกับทุกท่านนะครับผู้ที่ติดตามช่องบ่าวศักดิ์คักเอาโลดนะครับผมสวัสดีครับ